สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการใส่ชุด PPE แบบ Coverall นะคะ ลำดับแรกเราจะทำการ ล้างมือค่ะ ก็จะเป็นหน้า หลัง โป้ง ปั้น ปลาย และสุดท้ายก็จะเป็นข้อมือนะคะ ลำดับแรกที่เราจะใส่นะคะ ก็จะเป็นถุงเท้า กรณีที่เราอย่างหอผู้ป่วยที่นี่นะคะ เราจะไม่ใส่รองเท้าบูทนะคะ ในกรณีที่เข้าไปดูแลคนไข้นะคะ เราจะใช้วิธีการสวมรองเท้าแตะบริเวณทางด้านนอกนะคะ ยกเว้นที่เราไปทำกิจกรรมที่มีโอกาสจะ เปียกแฉะชื้น อย่างเช่นล้างห้องน้ำเราถึงจะสวมบูทเข้าไปนะคะ ลำดับต่อไปก็จะใส่เป็นเสื้อหมีค่ะ เสื้อหมีเราก็จะต้องเลือกไซส์ที่เหมาะสมกับเรานะคะ แล้วก็เราก็จะดูตรงซองของมันนะคะ จะเขียนว่าไทป์ 5/6 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็น N95 นะคะ N95 เราก็จะต้องเลือกขนาดที่พอเหมาะกับเรานะคะ วิธีการใส่นะคะก็คือจะเอาสายนะคะคล้องไว้ที่อุ้งมือของเรา ประกบเข้าไปที่ใบหน้านะคะ เส้น ล่างนะคะ บริเวณ ท้ายทอยนะคะ เส้นบนเหนือหู แล้วก็ทำการ fit check fit test นะคะ ให้เข้ากับใบหน้าของเรานะคะ โดยการกดบริเวณ ตรงสันนะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ว่าเราสังเกตว่ามันมีลมรั่วออกหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมวกคลุมผม โดยจะต้องปิดนะคะ เส้นผมแล้วก็ใบหูของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ คลุมด้วยฮูดนะคะ บริเวณทางด้านหลัง แล้วก็รูดซิปให้สุดทางด้านบนนะคะ ถ้าเรามีแถบพลาสติกนะคะ เราก็ มาติดแถบนะคะ เล็กน้อยบริเวณตรงด้านบนสุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ถุงมือชั้นแรกค่ะ โดยเราจะให้ถุงมือนะคะ คลุมชุดหมีของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสวมเอี๊ยมพลาสติกนะคะ อันนี้ของเราก็จะเป็นเอี๊ยมแขนยาวนะคะ แบบทั้งตัว เราจะมีที่คล้องแขนคล้องนิ้วนะคะ เราก็เอามาคล้องที่นิ้วโป้งของเรา แล้วเราก็จะมาผูกปมนะคะ ไว้บริเวณทางด้านหน้าลำตัวหรือว่าด้านข้างของลำตัวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะสวมมือชั้นที่2ค่ะ และลำดับสุดท้ายเราจะสวมเฟสชิลด์ ก็ พร้อมไปปฏิบัติงานแล้วนะคะ ซึ่งระหว่างที่ปฏิบัติงานถ้าเรารู้สึกว่าชุดเรามันขาด N95 มันไม่ฟิกเราก็ต้องออกมาจาก field นั้นทันทีเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการถอดชุดหลังจากที่เราปฏิบัติงานเสร็จสิ้นนะคะลำดับแรกนะคะ เราก็จะปลด ปมนะคะของเสื้อกาวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถอดนะคะ เอี้ยมพลาสติกสีฟ้านะคะ พร้อมกับถุงมือชั้นนอกค่ะ เราจะค่อยๆดึงมานะคะ แล้วก็ ค่อยๆม้วนนะคะ ระวังไม่ให้เสื้อนะคะ มันถูกพื้นหรือว่าสัมผัสกับตัวเรานะคะ เราก็จะทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถอดเฟสชิลด์ค่ะ เราจะจับดึงมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถอดออกมาตรงๆนะคะ ระวังอย่าให้ เฟสชิลด์นะคะ สัมผัสกับหน้าของเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะถอดฮูดนะคะ โดยเราจะรูดซิปนะคะก่อนนะคะ โดยระวังไม่ให้มือเราสัมผัสทางด้านในของเสื้อนะคะ จับบริเวณทางด้านศีรษะนะคะ ค่อยๆถอดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จับทางด้านนอกนะคะ ระวังไม่ให้สัมผัสเสื้อทางด้านในของเรานะคะ ค่อยๆม้วนลงมานะคะ ถ้าเราสามารถถอดถุงเท้าได้นะคะ เราก็ถอดออกไปเลยพร้อมกันนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมีชุดหมีเสื้อหมีของเราถุงมือชั้นนอกนะคะ ถุงมือชั้นในของเราแล้วก็ถุงเท้านะคะ ที่จะหลุดไปพร้อมกันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่หลุดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆถอดไปทีละชั้นได้ เราก็จะถอดนะคะ เอาถุงเท้าออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยถอดอีกข้างนะคะ สังเกตว่ามือของเรานะคะ จะยังไม่หลุดนะคะ จะยังไม่ถอดถุงมือนะคะ อันนี้เราก็จะถอดถุงมือพร้อมกันไปเลยนะคะ เมื่อมือของเราไม่มีถุงมือแล้วนะคะ ทุกขั้นตอนนี้เราก็จะต้องล้างมือค่ะ หน้า หลัง โป้ง ปั้น ปลาย ข้อ หลังจากนั้นเราก็จะถอดหมวกคลุมผม แล้วก็ล้างมือนะคะ หน้า หลัง โป้ง ปั้น ปลาย และสุดท้ายข้อมือ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะถอด N95 ค่ะ โรยเส้นล่างเราจะถอดเส้นล่างก่อนนะคะ อ้อมข้ามศีรษะมาระวังอย่าให้ถูกดังด้านหน้าของเรานะคะ ตรึงไว้นะคะ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ถอดเส้นบนนะคะ ถอดออกมาตรงๆนะคะ แล้วก็ทิ้งถังขยะติดเชื้อ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดมือค่ะ หลังจากที่เราเข้าดูแลคนไข้ถอดชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้ทุกคนนะคะไปอาบน้ำสระผมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ